สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง ป้านุ้ยสิพาไปหาหยังแล้วมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง หาก่นจิหล่อ เขาหน้ามาเขาคืองามแต่ว่า
งามแต่ไฮ่นี่แล้ว มันก็มาเช้านี่พี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้ ปกติก็หลายมื้อจั่งมาเทื่อหนึ่ง ปกติก็เฝ้าพ่อใหญ่อยู่บ้านโนนสูงพู้นแหล้ว อันนี้เฮามาเลี้ยงงัว มาส่องเบิ่งงัว งัวเฮาเอาลงไปไว้แล้วล่ะ เฮาเลี้ยงแล้ว แล้วเฮาไว้อยู่พู้นพู้น อยู่หน้าเฮือพู้นละ พอดีเลี้ยงงัวแล้ว กินข้าวแล้ว ป้านุ้ยมาชวนไปขุดจิหล่อมื้อนี้ ยากแน่แหล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ได้ คอมเมนต์คอมหยังก็ตอบบ่ท่วงบ่ทันก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ช่วงยากลีหลอ หิวอยู่หิวนอน กลางคืนก็ได้ คืนนี่ก็เพิ่นโผดแล้ว โผดแล้วก็ประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนกว่าๆ เกือบตี 1 แหละ เฮาแล้วก็ไปนอน ไปนอนตี 2 ครึ่งก็ลุกมา มาเฝ้า เปลี่ยนกันเฝ้าเด้
เปลี่ยนกัน มันจะ
เปลี่ยนกันเฝ้า เห็นอยู่บ่คุยมัน เปลี่ยนกันเฝ้า ใครแน่แต่หลายคน
ลูกหน่อยคน โอ้ย
เปลี่ยนกันเฝ้า ผู้ละชั่วโมง 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงแหละ เฮาเฝ้าฮอดเช้านี่มันตี 5 บ่ เฮาก็ไปงีบอีกหน่อยหนึ่ง พอดีเมื่ออีน้อยปลุก น้องมินนี่ <laughs> หนูน้อยปลุก สะดุ้งขึ้นมา
นอนกำลังม่วน
แจ้งแล้วพอด้ามาว่ะ ก็ตื่นแล้วก็
แล้วเลย
ก็มาพี่ บอกพ่อใหญ่ว่าเฮาเมือส่องเบิ่งงัวก่อนเด้อพ่อว่า เพิ่นก็งึกหัว ยังบ่เห็นกล้วยจิหล่อเลยพี่น้องเอ้ย อึดได้ปีนี้นะ
กล้วยจิหล่ออึด แต่ เออ คันบ่คันด่ามันอึด
เก่าแถวคันนาเฮานี่มันพอได้อยู่ได โง่เขาเบิ่งคันลุ่มนั่นเด้อเอ้ย หึ มีบ่ ไป ไปซะ บ่ ไปพี่น้องไป นำเพิ่นไป เพิ่นว่าสิพาไปนะคันหนอง มื้อน่ะแตนเมี้ยนเฮานะคันหนองนั่นแหล้ว ได้อยู่ โอ้ย
นี่ครับ เห็นแล้วครับ
สิได้
คุยนึง คุยนึง นี่ นี่ เห็นแล้วครับ
เอาขุด ขุด
ใส่หูมันน่ะ
ใส่ฮอดเสื้อแขนยาวพี่น้องเอ้ย ป้านุ้ยนะ คนบ่ย่านแดด
สิทนได้บ่
ยอมฮับ
มันแท้ได้ผิว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วนะครับ
โอ้ เออ ตื้นแท้ ยกขึ้นมาดู
จิหล่อตัวบักใหญ่นึงพี่น้อง
ออกปีกแล้ว
ยัง
เออ
มันออก
ได้แล้วพี่น้องหนึ่งตัว ป้านุ้ยว่า ไปนำเพิ่นไปอีก เพิ่นเห็นขุยมันอีกแล้วพี่น้อง ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
อยู่ มันง่ายแท้
ออกปีกตัวนี้ครับ
โอ้ ตัวผู้ตัวแม่
จังหวะ <laughs> เบิ่งบ่
เบิ่งดู ตัวแม่พี่ เบิ่งดูคันตัวแถมใหม่ จะว่าหลายอยู่บ่จัก นี่ๆ นำไปเบิ่งคันนี่
ถมก็บ่คักปานใดแล้วนี่
เอ้ย ส่ำใดส่ำหนึ่งแล้ว เบิ่งดู เลาะหาเบิ่งดูพี่น้อง ไคอยู่มันแดด มันอุ่นนะ ฝนรินเรื่อยๆ มันบ่มี บ่เห็นขวยมัน อึด ชมยอมฮับว่าอึดปีนี้ โอ้ แต่เก่าซ้ำกิน 40-50 โตนี่ มีเอื้อยบ่แม่นบ่นี่ เบิ่งขวะชั่วเบิ่งดู คันบ่เห็นฮอยมันอ้นเด้ บ่แม่นบ่
ขี้กระเดือน
ไป แต่เก่าซ้ำอยากได้ 40-50 โตนี่ ลงมาขุดแถวคันนาเจ้าของนี่กะพอได้กินอยู่
นี่ถึงแล้วนะ
ตื้นดีเนาะ โอ้ บ่ได้พ้อคาวพี่น้องเอ้ย ตัวแม่อีกเลย โอ้ หมาน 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 นั่นว่าเพิ่นมาตอดเฮามื้อน่ะ แตนนั่น น่ารักตัวนั้นเด้นะ หม่องไฮ่ตะกร้าเก่าเฮาน่ะ ลักสุดท้ายกี่เด้อันเดียวนั่น โอ้ย ใส่หลังมือมื้อน่ะ
ย่านมันทำมันคือเก่า มันเจ็บ มันแบบ
เจ็บมันนะ คันถืกหลายแม่ บัดมื้อลำเฮาหว่านปุ๋ย นี่มันอยู่ในต้นกอกนี่ ระวังเด้อนี่ นี่ทางเขานี่
เออ
ใส่เฮามื้อน่ะเข้าขมับ
เอาอีกแล้ว
อ๊าด ไข่บักใหญ่เลย
บ่แม่นค่ะ
บ่แม่นบ่ ไข่บักใหญ่หนึ่ง อ๋อ เจ็บก็เจ็บเว้ย
มันน่ะแพ้เนาะ เจ็บแท้ๆ เห็นปะ
ตัวนี้นั่นแตนแม่ใหญ่ แตนแม่ดำๆ นะได้นี่ ในต้นกอกนี่นะ เห็นบ่
โอ้ ลองสมอบตอบค้างซะก่อน เลิกบ่
คลิปนี้ปะให้ป้านุ้ยลุยพี่น้อง บ่ได้ขุดใส่เพิ่น เพราะว่ามื้อนี้วันศีล วันศีล ศีล 8 มื้อนี้
นี่นั่นบ่ครับ
เฮาบ่ได้ขุด เถิงแล้ว ศีล 8 มื้อนี้ บ่ได้หาอยู่หากินแล้ว ตัวแม่คือเก่า โอ้ มาตัวแม่แล้วป้านุ้ยขุดนะพี่น้อง นี่ตัวแม่ นี่นะ กกอกนะ เบิ่ง ไปเบิ่งก่อน
เออ ไปเบิ่งดูหำบ้าน
แม่ใหญ่ๆ จะมาอยู่บ่แถวนี้ โอ้ เจ้าคือดวงดีแท้ เฮาติมาย่าง แค่สิย่างขึ้นซื่อๆ มันก็ยังใส่แล้ว นี่พี่น้องนะ นี่นะง่ามันนี่
ใช่
อันนี้นะ แม่ดำๆ นะ
บ่ได้พากันฮู้ได้ เออ
โอ้ย โค้งเด้อ อย่าไปใกล้มันเด้อ
เอาเนาะ
อุ้ย
โค้งจังได๋ น้ำกระสู่เข้ามานี่แน่นี่ คุยอยู่นั่นนี่
ฮะ อยู่แถวใต้ต้นอันนี้
แม่น
เอาขุดโลด น้องที่อยู่ไกลๆ เอา น้องไปใกล้บ่ได้ดอก อันนี้พี่น้องนะ เห็นอยู่บ่ ได้จะว่าตอดเฮามื้อนะ โอ้ เฮาย่างนี่ เฮาย่าง เฮาหว่านปุ๋ยแล้วสอบหนึ่ง เฮาละมาล้างถุงยางนั่นนี่
เออ เออ เออ
เพราะว่าใส่ป๊าบ คันว่าเฮาไปเซากกอันนี้เฮาก็บ่ว่าดอก
เนาะ
เออ เฮาบ่ได้เซา เฮาย่างขึ้นไปซื่อๆ พุ้นฮังหนึ่งอยู่เทิง สองบ่อนพุ้นใด
บ่ได้พากันฮู้
อยู่ง่านี่พี่
ก็ย่างมา
แม่มันหลายๆ เด้ ปัก ปักพี่น้อง ปัก
เถิงแล้วพี่น้อง
เถิงแล้ว โอ้ ขุยหลายเนาะ ว่าอย่างนี้เนาะ มันจุ่มอยู่นะนี่ อย่าติ่งแฮงได้เจ้านะ ได้จักโตแล้วนี่ เถิงแล้วบ่ นี่ขวยหนึ่งนี่ เออ หลายขวย ตัวแม่อีกเลย นี่พี่น้องนี่ หลายอีหลีนี่ หนึ่งขวยอยู่นี่ สองตัวนี้ สามตัวป้านุ้ยเอา สี่ตัวนี้ ห้าตัวนี้ โอ้ จุ่มอีหลีนี่ หกอยู่นี่ เจ็ดอยู่นี่ ห่วย แปดตัวนี้ เอา เออ มาเอานั่นนี่แล้วซะแล้ว เก้าอยู่นี่นี่ โอ้ จุ่มๆ อยู่นี่เนาะ
ย่านแต่บางอย่างนะ บัดย่าน บัดย่านบางอย่าง
เอา ยาวๆ ป้านุ้ยย่านบางอย่าง พี่ ขวยหนึ่งเลย โอ้ย มาจุ่มนะนี่เนาะ พี่ ขวยหนึ่ง มันแดดอะ เพิ่นออกมาอุ่นนี่ ເຫັນບໍ່? ຫັ້ນນະ ເພິ່ນເອົາເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເມື່ອກີ້ນີ້ນະ ເດ້ ຫຼາຍເຕີບ. ຫຍັງກໍເອີຍ ຈີ້ວ່ານະ ລຸງນະໄດ້ຈັກໂຕກໍ ສີ່ຫ້າໂຕກໍປົ່ນ.
ເອີ ໄດ້ຫົກໂຕ. ແລ້ວລາວໄດ້ປົ່ນໃນຖ້ວຍໜຶ່ງ ຖ້ວຍເຄິ່ງ ຖ້ວຍໃຫຍ່ນີ້ລະ. ຄັນຖ້ວຍນ້ອຍກໍໄດ້ຖ້ວຍໜຶ່ງເນາະ.
ອັນຫົກໂຕນະ ໄປໃສ່ນ້ຳຫຼາຍໆເອົາ.
ເອີ ແລ້ວ
ເດ້ເອື້ອຍນັ້ນນະ
ກິນສອງເທື່ອ ຕອນເຊົ້າກັບຕອນແລງ.
ກິນຜູ້ດຽວພຸ້ນນະ.
ເອີ ກໍຫຼານສາວແດ່ກິນນຳ.
<laughs> ຈິລໍຫົກໂຕ ປົ່ນກິນຮອດສອງຄາບພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຸງນຸ້ຍນະ. ນີ້ຫຼາຍໂຕຢູ່ໃນນີ້ກໍໄດ້ ເຫັນບໍ່ນະ? ເອີ ນະ ປາແຫຼະ ແລ້ວກໍຢູ່ນີ້ອີກສອງຂວຍນະ.
ບໍ່ໄດ້ມີເລີຍຢູ່ນານະ.
ບໍ່ມີບໍ່?
ຕອດຕີແລ້ວຄ່ອຍຊິໄດ້ສັ່ງ.
ວ່າຢາກຫວ່ານປຸຍອີກ ວ່າຈັກມື້ໄດ້ແຫຼະ ເບິ່ງ ມັນພັດແດດ ມັນສວຍແລ້ວມື້ນີ້ນະ.
ເຫຼືອງໄປແລ້ວເອື້ອຍກໍ
ເຫຼືອງນັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນໃສ່ປຸຍອີແຕນ ເອົາປຸຍອີແຕນມາສອບໜຶ່ງ.
ຂຸດຕະລຸ່ມກ່ອນຕິ ມັນຊິຖົມຕະລຸ່ມກ່ອນ. ແມ່ນແຫຼະ. ຮະ?
ຫ້າງແລ້ວ.
ຫ້າງບໍ່? ເບິ່ງກ່ອນນະ.
ເດ້ ທຸງຂອງທຸງ.
ເອົາຢາ ເອົາຕົວເທິງ ມັນກໍຢູ່ພີ້ຂວຍໜຶ່ງເດ້ພີ່ນ້ອງນະ. ແຕ່ເກົ່າເລາະລຳຫ້ອງແຕ່ເກົ່າຫວາ ຄືວ່ານະ ຄູ່ມື້ນີ້ມັນຢູ່ໃສກໍອຶດ. ອຶດໝົດ ໃສກໍໄດ້.
ອ້ອມໃສ່ປາ ຕອນທ່ຽງຈະອອກໄປກິນ. ຫຼານເຄີຍລາວເອົາປາມາ.
ປາຫຍັງ?
ປາອັນຫຼາດແດ່ ເອົາໄປກິນເດີ.
ຕຸ້ຍເນາະ ຕົວແມ່.
ປາຫຼາດແດ່ ປາອີຫຍັງແດ່ ອັນແບ່ງເຂົ້າມາໃຫ້ແມ່ແດ່. ແບ່ງເຂົ້າ ເຮົາກໍກິນເບິດ ກໍກິນນຳກັນດອກມື້ຄືນນີ້. ແກ່ເອົາໄປກິນເຂົ້ານານຳ.
ເຂົ້າມາອັນແກ່ເພິ່ນບໍ່?
ສອນເລີຍວ່າອີແມ່ເຂົາໄປກິນເຂົ້າຢູ່ນາ ຊື້ອັນໄກ່ໂຕໜຶ່ງ ພໍ່ຕູ້ອັນສູ້ກິນ.
ອຶດຫູມັນ ພີ້ໆໆ ເຫັນບໍ່?
ອຶດພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ຮອຍເຂົາເຈົ້າຂຸດນີ້ ຜູ້ໃດກໍຫາຢູ່ຫາກິນ ເຈົ້າຂຸດຂ້ອຍກົ່ນ ອຶດ. ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວປ້ານຸ້ຍວ່າບັດນີ້ ອຶດຫຼາຍ ອຶດຫຼາຍ ເບິ່ງກ່ອນ ຈັກໂຕນີ້ ຮອດ 20 ຢູ່ບໍ່ນີ້ນະ ພໍໄດ້ໃຫ້ລຸງນຸ້ຍປົ່ນ ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄວາມອຶດເບິ່ງຕິ ຈັກໂຕນີ້ນະ 2 4 6 8 10 10 ປາຍໂຕ ບໍ່ຮອດ 20 ຊ້ຳນີ້ນະ. ພໍໄດ້ປົ່ນລຸງນຸ້ຍວ່າ ຂະໜາດຫົກໂຕແລ້ວຍັງປົ່ນກິນຮອດສອງຄາບ ອັນນີ້ລາວບໍ່ໄດ້ຮອດ 3 ມື້ພຸ້ນນີ້. <laughs> ອຳລາພາຈາກໄປພຽງເທົ່ານີ້ລະພີ່ນ້ອງ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ທີ່ຕິດຕາມ ທີ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈເຮົາຕະຫຼອດມາ ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ຢູ່ດີມີແຮງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ເຮັງໆລວຍໆ ໂຊກໝານເງິນທອງ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ສຳບາຍດີ.